อ้าวสวัสดีค่ะนะคะ วันนี้เราก็จะมา test กันแดด L.Rich ให้ดูว่ามันสามารถทาซ้ำระหว่างวันได้ไหมนี่แต่งหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่บอกได้เลยว่าต้องเอาเหงื่อออกก่อนนะนี่พัดให้แห้งก่อน นะคะ L.Rich ของเรานะคะ กันน้ำกันเหงื่อ เพราะฉะนั้นคุณต้องเหงื่อออกแล้วทุกคนถึงจะทาซ้ำได้ระหว่างวันนะคะอ่ะมาทาเลยนะคะทาให้ดูหนึ่งแก้มนะคะ เกลี่ยบางๆเบาๆเห็นไหมซึมไปเลยนะคะ ใครได้ใช้จะต้องติดใจหนึ่งบางเบาสองซึมง่ายสามนะคะกลิ่นหอมยั่วๆอ่อนๆแบบ โอ้ยมันจะบอกไง มันหอมแบบหอมนวลๆนะคะไม่ได้หอมแบบน้ำผึ้งเอ้ยน้ำ <laughs> ผึ้งไม่ได้หอมเหมือน น้ำอะไรนะน้ำหอมนะคะ นะ ปึ๊บนะคะ เรียบร้อย แล้วคุณจะเติมลิปสติกเติมอะไรก็เติมไปเลยนะคะ แทนแป้งเลยอ่ะนะคะ หน้าผากหน่อยหนึ่งไหม อย่าลืมทาคอนะคะ แค่นี้ค่ะ ระหว่างวันง่ายๆ สบายๆนะคะ นี่ ปื๊ดเดียว แห้ง ทาซ้ำระหว่างวันได้ อย่าลืมทาคอ เห็นไหม สวยจบในหลอดเดียวเลยนะคะ คุณสามารถลงลิปสติก ลงอายแชโดว์ลง blush on ได้เลย แต่พี่เป็นคนไม่ค่อยทาตานะคะ เนี่ยทาคิ้ว เขียนคิ้วนะคะ แล้วก็ทาปาก จบ ฝากไปด้วยค่ะ L.Rich นะคะ L.Rich จะมี 2 ไซส์คุณเลือกนะคะหนึ่งคือไซส์ที่อยากจะทดลองก็คือไซส์เล็กๆ 5 กรัมแบบนี้นะคะ 149 บาทนะคะ นี่คือโฉมใหม่นะคะโฉมเก่าจะเป็นกล่องสีดำถ้าเกิดคุณรับได้กล่องสีดำก็อย่าตกใจ เพราะมันเป็นกล่องเก่าแค่นั้นเองข้างในเหมือนเดิมนะคะ นี่คือ 12 กรัมราคา 290 บาทนะคะ ใครที่ซื้อนะคะ 2 กล่องเราจะมีโปรโมชั่นให้คุณ 550 บาทจัดส่งถึงบ้านคุณฟรีนะคะ ตอนนี้โควิดมาเพราะฉะนั้นใครก็จะหยุดสวยนะ จะได้สดชื่นนะคะ จะได้แจ่มใสนะคะ ไม่ต้องคิดเยอะ โอเคเนาะไปแล้วค่ะ